อ่าสวัสดีครับ วันนี้มาจัดโปรนะครับ จัดโปรอ่าชุดรางรางยิงปลานะครับ เป็นตัวนี้นะฮะ นี่นะครับจะเป็นรางหกเหลี่ยมนะฮะ เป็นรางหกเหลี่ยมตัวนี้ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งนะฮะ ยาว หนึ่งร้อยสามสิบ เซนนะฮะ อันนี้จัดโปรถึงสิ้นเดือนนะครับ ตัวนี้จัดโปรถึงสิ้นเดือนนะฮะ โต ยี่สิบห้า สูง ยี่สิบสอง ร่อง ห้า มิลนะครับ ตัวนี้นะ อมลูกดอกผิวเนียนๆนะครับ ทำสีไว้เป็นสีดำนะฮะ ทำสีดำนะครับ สนใจก็ทักมานะฮะ นี่นะครับ สวยๆครับ ผมจัดให้อ่าอันตัวนี้จะเป็น อ่ากัดร่องร่องปีกไว้เรียบร้อยนะฮะ ก็ร่องไกลก็จัดไว้อ่ากัดไว้ให้เรียบร้อยนะครับ สนใจก็ทักมานะฮะ ตัวนี้นะ ผมจัดโปรถึงสิ้นเดือนนะครับ ตัวนี้นะ จัดโปรถึงสิ้นเดือนนะฮะ สินค้ามีเยอะนะครับ ผมเพิ่งกัดเสร็จนะฮะ ตอนนี้ผมจะแพ็คซีลพลาสติกไว้อย่างนี้นะครับ แบบนี้นะฮะ นี่นะครับ สนใจก็ทักมานะฮะ รางตัวนี้แข็งแรงนะครับ แข็งแรงลื่นนะฮะ ผิวมันลื่นนะครับ ตัวนี้นะ สนใจก็ทักมา สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ รวมส่งนะฮะ จัดโปรถึงสิ้นเดือนนะครับ ตัวนี้นะ อ่า พอเลยสิ้นเดือนก็ เดี๋ยวต้องดูอีกว่าอ่าผมจะต่อโปรให้ไหมตัวนี้นะฮะ ถ้าสั่งตอนนี้ได้ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ รวมส่งนะฮะ โอเคนะครับ สวัสดีครับ